คนนี้นี่เองที่พาจี๋สุทธิรักษ์เข้าวงการ เจ้าตัวตอบว่าจีบเก้าจริงหรือไม่ ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มฮอตแรงมากๆค่ะ นายแบบนักแสดงหนุ่มอย่างจี๋สุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตร ลูกชายนักร้องดังอย่างคุณเจี๊ยบพิสุทธิ์และแจ็คกี้ค่ะ หรือว่าแจ็คเกลินอภิธนานนท์ อดีตนักแสดงกับบทบาทของการแสดงตุล หนุ่มหล่อซุปตาในละครเกมรักทรยศทางช่องสาม ล่าสุดหนุ่มจีมาเป็นแขกรับเชิญในรายการกินแก้มเล่าค่ะ พร้อมกับย้อนเล่าไปถึงการเข้าสู่วงการบันเทิงเพราะว่าป้าตือเป็นคนไปเจอ ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลย คือเพิ่งกลับมาจากอังกฤษ แต่ลึกๆก็อยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วนะ ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ก็คือโสด ไม่มีแฟน ไม่มีใครแม้แต่คนจะคุยก็ไม่มี ส่วนประเด็นเคยจีบเก้าสุภัสราหรือไม่ หนุ่มจีตอบว่าไม่เคย ไม่เคยคุยเลย ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงนั่นเองละค่ะ